I've gotta do, so I'm not crying.
เอาเลยครับผมก็กราบสวัสดีกันด้วยนะเดี๋ยวเวฟนะหนุ่มในเกม Play Together ในรายการตกปลาแต่ได้เกลือ รายการที่ช่วยแก้ไขปัญหาเงาใหญ่ไม่มาสักที หรือว่าจะเป็นจูน่าอีกแล้ว หรือปัญหาโรคแตกก็คือ เบ็ดขาดโอเคผมสำหรับคลิปนี้ผมเราจะมาสอนตกปลาที่อยู่บริเวณชายหาดกันนะผมซึ่งดูจากภาพปกก็น่าจะรู้กันแล้วผมสำหรับคลิปนี้ผมเราจะมาสอนตกปลาวอลรัสนั่นเองผมก็เป็นปลาตัวนี้เลยนะทุกคนเป็นปลาไซส์ XL นะผมระดับสีชมพูนะผมนี่ครับผมปลาวอลรัสนะผมพื้นที่ปรากฏคือชายหาดแล้วก็เวลาปรากฏก็คือเวลากลางวันนะครับผมตรงนี้เลยนะที่มันบอกอยู่นะว่าพื้นที่ปรากฏก็คือชายหาดกับกลางวันตรงนี้เลยนะครับผมก็บริเวณชายหาดนะผมเราก็สามารถยืนตกเรียงไปได้เลยนะผมจนสุดขอบฟ้าตรงนู่นเลยนะผมตรงต้นมะพร้าวนู่นเลยนะผมก็นับว่าเป็นชายหาดนะผม ก็สามารถหย่อนเบ็ดลงไปตกได้เลยนะผมถ้าเกิดว่าเห็นเป็นเงาไซส์ XL นะผมก็ต้องมาลุ้นกันดูนะผมว่าจะเป็นวอลรัสหรือว่าจะเป็นปลาตัวอื่นนะครับผม ก็เดี๋ยวมาดูตัวอย่างที่ผมตกได้กันเลย โอเคผมก็จะเห็นได้ว่าผมตกได้บริเวณชายหาดนะผมแล้วก็เป็นช่วงเวลากลางวันนะผมซึ่งปลาตัวนี้นะผมก็จะเกิดที่ชายหาดแล้วก็เวลากลางวันนะผมก็ถ้าเกิดว่าเห็นว่าฟ้าสว่างอยู่แบบนี้นะผมก็สามารถตกปลาวอลรัสตัวนี้ได้เลยนะครับผมสำหรับปลาวอลรัสไม่จำเป็นต้องไปจำเวลาในชีวิตจริงให้ยุ่งยากนะผมเอาง่ายๆครับผมก็คือ ถ้าเกิดว่าเข้าเกมมาแล้ว เวลาในเกมเนี่ยนะครับผมสว่างอยู่อย่างนี้นะผมหรือว่าเป็นเวลากลางวันอยู่นะผมก็เอาง่ายๆผมมาตกปลาได้ที่บริเวณชายหาดได้เลยนะผมก็มีโอกาสได้ปลาวอลรัสนั่นเองนะผมอันนี้ก็คือหน้าตาของวอลรัสนั่นเองนะผมซึ่งถ้าแปลเป็นชื่อภาษาไทยก็น่าจะเป็นช้างน้ำนะครับผม โอเคผมก็สำหรับใครที่อยากให้สอนตกปลาอะไรอีกนะผมก็สามารถคอมเมนต์ไว้ได้เลยนะผมเดี๋ยวเราจะมาทำคลิปให้อย่างแน่นอนนะครับผมแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจในการทำคลิปที่มีประโยชน์แบบนี้ต่อไปด้วยนะครับผมแล้วก็มีอะไรกับพูดคุยนะผมสามารถคอมเมนต์ได้เช่นเดียวกันนะครับผมแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งให้กันด้วยนะครับผมสำหรับคลิปนี้ See you.
เอาไว้ต้องไปล่ามงต่อ